สวัสดีจ้า มาจ้า มาเก็บลูกบักมะเดื่อฝรั่งนำกันนะจ๊ะ สุกแล้วจ้ะนี่ นี่เห็นบ่จ้ะ สิพาซิมเนาะจ้ะว่าแซ่บบ่ นิ่มๆ แล้วจ้ะนี่ อ่ะ ลูกหนึ่ง นี่อีกลูกจ้ะ อันนี้บ่แตกซ้ำ อันนี้บ่แตก กินได้บ่บุ คิดว่าเดี๋ยวเด็ดไปซะกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวย่านไอ้พวกแมลงมากิน เดี๋ยวใส่นี่อีกลูกจ้ะ นี่จ้ะ ได้สี่ลูกเนาะจ้ะ นี่ What do you think about this one? อันนี้ปล่อยไว้ซะเนาะจ้ะ นิ่มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวปล่อยไว้เนาะจ้ะ ให้เปลี่ยนสีซะกัน มาจ้ะ เดี๋ยวสิไปซิม โอเค โอเค done. โอเค เดี๋ยวสิพาซิมเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิแกะ สิพาซิม นี่จ้ะ สีแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิซิมมันแซ่บบ่ หวาน ฉ่ำ แซ่บพอใจ กินอีกลูกเนาะ One more นี่กี่ นี่จ้ะ อีกลูก นี่จ้ะ เอาคนละครึ่งกับสามีอ่ะ นะ this one. ลูกนี้หวานกว่าลูกแรก แต่ว่าแห้งกว่าลูกแรก ลูกแรกสิฉ่ำกว่า
Take it in.
Yeah, you can have it. This one is